สวัสดีครับ นี่ช่องชนสายสี่นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่า เราจะดับ ไฟ ปุ่ม Eco ไฟสีเขียวตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับยังไงนะครับ และมีผลต่อการขับขี่อย่างไร เดี๋ยววันนี้มาชมคลิปนี้กันเลยนะครับ วิธีดับไฟตรงปุ่ม Eco นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ เวลาเราขับไปแล้วปุ่มมันชอบโชว์เป็นสีเขียว อะไรประมาณนี้บางทีอาจจะแยงตาบ้าง อย่างนี้นะครับ แต่เรามีวิธีดับให้มันไม่ต้องขึ้นมาอีกเลยได้นะครับ โดยการ กดไปที่ปุ่ม เซตตรงนี้นะครับ กดแช่นะครับ เรากดแช่ไปประมาณ 5 วินาทีนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Eco On นะครับ พอขึ้นเป็น Eco On แล้วเราก็ กดอีกทีนึงนะครับ กดให้มันเป็น Off นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็กดแช่ อีก สัก 2-3 วินะครับ ก็จะกลับคืนเป็นรูปเดิมนะครับ แล้วเวลาเราขับมันก็จะไม่มี ตรงปุ่มสีเขียวๆที่ขึ้นมาเป็นคำว่า Eco นะครับ ซึ่งทำให้เรารู้สึกบางทีอาจจะ เกิดการ ดูเหมือนมันแยงตาประมาณนี้ครับ และ ถ้าเราไปขับในทำออฟโรดนะครับ อันนี้ขอบอกเป็นความลับเลยนะครับ ผมเคยขับมาแล้วคันนี้นะครับ ซึ่งไป ออฟโรดหนักๆเนี่ย ถ้าปุ่ม Eco เนี่ยเป็น Eco On นะครับ รถจะไม่ค่อยมีแรงนะครับ แล้วก็จะมีอาการวูบของตัวเครื่องยนต์นะ ส่วนถ้าเรา กดไปใช้ตัว Eco Off เนี่ย มันทำให้ตัดปุ่ม Eco ออก มันเหมือนว่า มันจะไม่ค่อยมีไอลักษณะ การ วูบของตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วมันทำให้เกิดอาการ เครื่องอ่อนแรงจนต้องเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ถ้าเราเอาออกแล้ว พูดง่ายๆคือเวลาเราเบิ้ลเนี่ย มันก็จะ เบิ้ลเครื่องได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะไวขึ้นนะครับ มันจะทันเท้ากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ โดยไม่ต้องไปใส่กล่องหรือว่าไป modify อะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ดับปุ่ม Eco ออก นี่ครับ แค่นี้ก็ ขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ แล้วเราไปเข้า ป่าขึ้นเนินชันๆนะครับ มันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้แถวแถวบ้านนะครับ หรือว่าตาม ทั่วๆไปเนี่ยเราก็ต้องปรับเป็นEco On นะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ กดแช่ไปแค่ 5 วินาทีมันก็จะขึ้น Eco Off นะครับ แล้วเราก็กดแช่ไป สัก 2 วินะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวกดผิดนะแป๊บนะฮะ รอ5วินะครับ มันขึ้นปุ๊บเรากดไปทีนึงนะครับ เพื่อให้เป็น Eco On นะครับ อันนั้นคือโหมดใช้งานปกติบนถนนไฮเวย์ทั่วไปนะครับ เราก็จะใช้ Eco On นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการไปลุยออฟโรดเราต้องใช้ Eco Off นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ รถจะได้วิ่งได้ดีขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการ ปิดโดยที่เราทำให้มันเหมือนไม่ค่อยมีไอ้ระบบที่ว่า ทำให้มันประหยัดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะวิ่งดีขึ้น แต่ก็ยังไม่เคยเทสนะครับว่าเรื่องอัตราการบริโภคนี่มันจะมากน้อยเพียงไหนเนาะ เดี๋ยวไว้เอาวันหลังมาลองให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับทำตามกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ on กับ off นะครับ แต่ ถ้าใช้ในเมืองก็ เปิด Eco On ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ กับ Hilux Revo นะครับ กับปุ่ม Eco Off หรือ Eco On นี่นะครับ สวัสดีครับ